ดีครับ สวัสดีครับทุกคน ผมบ๊อบบี้นะครับ จากบริษัทไมตี้ครับ ก็ ง่วงกันยังครับเนี่ย จะสามโมงแล้ว ประชุมกันตั้งแต่เช้า ก็ก่อนอื่นนะครับ เอ่อเห็นทุกท่านที่มาเข้าร่วมประชุมกันในวันนี้เนี่ยก็รู้สึก เอ่อเป็นเกียรตินะครับที่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานของกรมประมงทุกคนนะครับ ที่ทำงานกันอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้เราเนี่ยได้มีโครงการแบบนี้มาให้เกษตรกรทุกคนนะครับ จริงๆผมต้องขอขอบคุณมากๆแม้ว่าจะเป็นในสถานการณ์โควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังทำงานกันไม่หยุดหย่อนเลยจริงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็ในส่วนของบริษัทเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครับก็ต้องขออธิบายก่อนว่า บริษัทของเราเนี่ยทำงานในลักษณะของ customer centric ก็คือเราดูลูกค้าเป็นหลักนะครับ แล้วก็เราทำงาน engineering อ่า support มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ในส่วนของการ control ในส่วนของการอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในส่วนที่เราทำอยู่แล้วให้กับอุตสาหภาคอุตสาหกรรม เราก็เลยเอ่อเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทางภาคการเกษตรนะครับ ซึ่งเรามองว่าหนึ่งเป็นเป็นส่วนหนึ่งของของ การผลิตอาหารของโลกที่เราจะตั้งเป้าไว้ที่ประเทศเราเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเป็น ผู้ผลิตอาหารส่งให้กับโลกนี้นะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ย สนใจในเรื่องนี้แล้วก็ได้มาทำนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานเกี่ยวกับ บ่อกุ้งด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เรา ได้มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ได้พัฒนาในระบบ ซึ่งจริงๆแล้วที่ผ่านมาเท่าที่ผมเห็นนะครับ ทุกบริษัทเนี่ย มีของที่ดีสำหรับเกษตรกรทุกคนเลยนะครับ เป็นที่น่ายินดีกับเกษตรกรมากๆเลยที่ มีทางเลือกมากมายเข้ามานะครับ ให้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 เลือกใช้นะครับ ในแต่ละจุดก็ขอให้ทุกคนเต็มที่นะครับ กับเรื่องนี้เพื่อที่เกษตรกรของเราจะได้มี ของดีๆนะครับสำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะนำเสนอในส่วนของผมนะครับ ในภายหลังแต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วการนำเทคโนโลยีมาใช้กับการกับการทำฟาร์มเนี่ยนะครับจริงๆมันเกิดขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วในเมืองจีนนะครับ ในในที่ต่างๆทั่วโลกแหละ แต่ว่าเราเนี่ยกำลังนำมันมาใช้ในบ้านเราเหมือนกันนะครับ ก็คือคอนเซ็ปต์จริงๆแล้วของ ไอ โอ ที เนี่ย มันก็คือการจัดการข้อมูลนะครับ จะเห็นได้ว่าทุกคนพูดถึงเรื่องของเซ็นเซอร์ ทุกคนพูดถึงเรื่องของข้อมูลต่างๆนานานะครับ ก็หลักการง่ายๆก็คือถ้าคุณมีโทรศัพท์นะครับ แล้วคุณสามารถที่จะเอาโทรศัพท์ของคุณเนี่ย ควบคุมทุกอย่างได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็คือ ไอ โอ ที นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ทำงานในลักษณะทุกคนทุกบริษัทก็นำเสนอในรูปแบบนี้เช่นกันนะครับ ผมก็เลยมองว่า สิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรทุกคนจะเป็นประโยชน์กับภาคอุตสาหกรรมทุกภาคส่วน ถ้าเกิดว่าเราสามารถนำมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ก็ขอเกริ่นไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ share screen ในส่วนของ งานของเรานะครับ อืม ครับผมไม่ทราบเห็นไหมเอ่ย
เห็นแล้วครับ
เห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
อ่าเห็นนะครับ
ขยะครับ ครับ
ครับผม ก็เอ่อจริงๆแล้วนะครับ อย่างที่เอ่อ ทุกท่านได้ จริงๆแทบจะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เพราะว่าหลายๆท่านพูดไปหมดแล้ว แล้วก็ เอ่อนำเสนอได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ก็ ของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ การจัดการเรื่องของน้ำนะครับ ก็คือวัดค่าต่างๆด้วยเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็นำค่า Data เนี่ยขึ้นคลาวด์นะครับ เพื่อเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็นำมันมาวิเคราะห์เพื่อจะไปทำอะไรยังไงต่อ เพื่อที่จะสั่งงานนะครับ แล้วก็ดูนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะสามารถจัดการได้ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็น ระบบการจัดการเรื่องพลังงานนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าคือเราเคยทำงานเกี่ยวกับระบบน้ำเสียมาแล้วเนี่ย ก็เห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเรา สั่งงานแบบโดยที่เราไม่มี Data มา วิเคราะห์ว่าควรจะสั่งหรือไม่สั่ง มันก็จะทำให้เปลืองนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โดยการใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ของเรา อย่างที่เห็นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเซ็นเซอร์ มันมีเซ็นเซอร์ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยหลากหลายมากเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดึงอะไรมาใช้นะครับ แล้วก็ดึงมันขึ้นมาเป็นข้อมูลที่เราจะนำมา วิเคราะห์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับก็อย่างที่บอกว่ามันจะสามารถเพิ่มการจัดการนะครับ ในเรื่องของพลังงานได้ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่า ผมเรียนตรงๆนะครับ ว่าค่าไฟบ้านเราเนี่ย ราคาค่อนข้างสูง ถ้าเปรียบเทียบกับค่าไฟ ในประเทศที่พัฒนาแล้วบางประเทศเนี่ยยังถูกกว่าเราเลยนะครับ ก็อันนี้ถ้าเราประหยัดได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานประจำวันนะครับ ลองนึกภาพดูว่าถ้าสมมุติว่าเรา มีโทรศัพท์มือถืออยู่เครื่องเดียวแล้วสามารถที่จะคุมทุกอย่างได้ ดูทุกอย่างได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราใช้คนน้อยลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับรับรู้ ในข้อมูลต่างๆ ที่ควรจะรู้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องสำคัญก็คือ เป็นการเพิ่มข้อมูลสำหรับการวางแผนการผลิตนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตต่อไปได้ด้วยนะครับ จาก ข้อมูลตรงนี้ที่เราได้มานะครับ แล้วก็แน่นอนฮะจากข้อมูลต่างๆที่เราได้รับมาเราก็จะอัพขึ้นคลาวด์นะครับ แล้วก็ แสดงผลออกมาทางมือถืออีกที่บอกเราจะเน้นจริงๆเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรนะครับ ก็คือหลายๆภาคส่วนที่เราจะใช้ อินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็คือ เราต้องการที่จะ monitoring แบบ real time นะครับ เราก็จะมี สิ่งที่จะให้พวกเราดูกันว่าเอ้ยณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของฟาร์มเราเป็นอย่างไร และอาจจะควบคุมได้ในหลายๆฟาร์มนะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะ สร้าง user ได้หลายๆ user เพื่อดูหลายๆฟาร์มได้ในพร้อมๆกันนะครับ นะครับเนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถ control ได้โดยตรงนะครับ จากทางมือถือนะครับ แล้วก็พวก dashboard ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะโชว์ค่านะครับที่เราต้องรู้นะครับ ตัวค่าสถานะต่างๆของอุปกรณ์ที่กำลังทำงานอยู่ด้วยนะครับ และหรือเอ่อถ้าเกิดว่ามันไม่ทำงานเราก็สามารถที่จะสั่งงานได้นะครับ รวมถึงค่าไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อกำลังการผลิตเอ่อกำลังการใช้ไฟฟ้านะครับ ในในหน่วยแต่ละหน่วยเราสามารถที่จะวิเคราะห์ไปได้ถึงขั้นว่า ถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยนมิเตอร์มาเป็นแบบ ที โอ ยู จะเปลี่ยนมิเตอร์มาเป็นแบบธรรมดา มันจะประหยัดมากน้อยแค่ไหน จากข้อมูลตรงนี้แหละครับ เราก็สามารถที่จะเอามาวิเคราะห์ได้เช่นกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วอย่างที่ผมบอกว่าเอ่อ อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันอยู่บนคลาวด์นะครับ เราก็สามารถที่จะกระจายพื้นที่ต่างๆนานาเพื่อให้ดูได้ว่า เอ้ย เราในในส่วนไหนที่เรามีติดตั้งอยู่บ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มันขึ้นอยู่กับข้อมูลทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของข้อมูลที่เราได้รับมาแล้วเราก็จะสามารถที่จะดูได้ว่า อะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ในเรื่องของ Application Programming Interface นะครับ ก็คือการเอาข้อมูลมาใช้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ การ Backup Data บน Cloud Server เนี่ยเรามี Cloud ของเราเองนะครับ อันนี้ก็จริงๆ หลาย ๆ บริษัทก็มีนะครับ ก็แล้วก็แล้วก็แล้วก็ใช้กันอยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะเพราะหลังหลังเนี่ยก็คือ Cloud Server เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้นานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นการเก็บข้อมูลที่สะดวกสบาย สามารถดึงมาใช้ได้ง่ายนะครับ นะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับก็คือจะเป็นตู้ไฟนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่จะสามารถ รับเซ็นเซอร์ รับค่าจากเซ็นเซอร์นะครับ เพื่อส่งขึ้นคลาวด์นะครับ แล้วก็สามารถไปสั่งงานให้กับ อุปกรณ์ต่างๆ ในบ่อได้ครับ นะครับ นี่เราก็ได้ทดลองกับบ่อกุ้งนะครับ ที่เป็นของลูกค้านะครับ อย่างที่บอกครับว่า อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราได้พัฒนาอุปกรณ์ของเราขึ้นมาเองอย่างตัว M-Box เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราเริ่มต้นจากการเรามอนิเตอร์ในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเหมือนกับเรื่องการใช้ไฟฟ้าของแต่ละเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เราก็พัฒนามาแล้วก็นำมาใช้กับเกษตรกรได้ว่าเฮ้ย เอ่อ เมื่อเราติด M-Box เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเอ๊ะอุปกรณ์ตัวไหนมัน ใช้งานเกินกว่าที่ควรจะเป็นไหมมันมีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยครับอันนี้มันเกิดจากงานใช้ในภาคอุตสาหกรรมมาก่อนนะครับผมนะครับ ก็เรื่องเซ็นเซอร์นะครับจริงเซ็นเซอร์เนี่ยเราได้คุยกับทาง Frost Marshall ไว้นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเยอรมันนะครับแต่มีฐานการผลิตอยู่ในอินเดีย นะครับ แล้วก็ ทางเขาเนี่ยยินดีสนับสนุนเซ็นเซอร์ให้เรามาใช้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างเสถียรนะครับ แล้วก็มีคุณภาพนะครับ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ อุปกรณ์ต่างๆที่เรา โทษนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราเลือกใช้ก็เราก็จะใช้ในแบรนด์ที่เอ่อเป็นที่ยอมรับนะครับ อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยเออทำงานบนหลักการของ customer centric เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการสอบถามในส่วนของลูกค้านะครับ เรื่องข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะดีไซน์ระบบว่า เอ่อระบบของคุณเนี่ยต้องการอะไรบ้าง ต้องการอะไรจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อที่เราจะนำมาเอ่อ เอ่อออกแบบระบบให้มันเหมาะ กับคุณนะครับ กับกับเกษตรกรผู้ใช้งานโดยตรงนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี การฝึกอบรมนะครับ ต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตาราง การ maintenance หลังการขายนะครับ ก็จะมีว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง เช็คอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับก็คือเป็นหน้าตาของ interface ที่เรา ทำออกมานะครับ นะครับ นี่คืองานจริงที่เราใช้กับเรื่องของบ่อน้ำเสียเอ่ยในเรื่องของเอ่อ บ่อกุ้งนะครับ ที่เราเคยไปทดสอบกันมาแล้วครับผม นะครับ ก็จะเห็นว่ามีบอร์ดเอ่อ control ที่เราดีไซน์ขึ้นมาต่างหากก็มีนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราเคยทำขึ้นมานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์นะครับง่ายๆเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท mighty นะครับ m i g h t y หนึ่งเก้าเก้าแปด ดอท คอม ครับผมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ครับ ก็ หรือไม่จริงๆพี่น้องหลายๆคนเนี่ย โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะๆนะครับ เข้าไปใน Facebook พิมพ์ Mighty Engineering เลยก็ได้นะครับ ก็จะสามารถเห็นได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้ในนั้นนะครับ ก็สำหรับของเราเนี่ยก็คงมีเท่านี้ครับ มีพี่น้องท่านไหน มีคำถามหรือว่ามีอะไรก็สามารถที่จะ ถามได้เลยครับ
ครับผมมีท่านใด มีคำถามสงสัยบริษัทไมตี้นะครับผมเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็บริการนะครับผมเชิญสอบถามได้เลยครับผม ครับผมเรียนเชิญครับผมจ่าเอกสุเมธครับ
ครับผมอ่าจากที่เราถามถามมาจากหลายบริษัทนะครับ อยากให้ present เรื่องของอ่าหนึ่งหนึ่งชุด control เนี่ยสามารถ control ได้ได้กี่บ่อครับผมอยากทราบรายละเอียดอย่างนี้ด้วยอะครับไม่ไม่ต้องมาถามกันทุกทุกทุกบริษัทนะครับ ก็คือ present เลยครับว่าหนึ่งบริษัทอ่าหนึ่งหนึ่งตัว control เนี่ยสามารถได้สามบ่อห้าบ่อสิบบ่ออะไรอย่างเงี้ยครับและ control แบบไหน โดยใช้ wireless หรือใช้สายสัญญาณนะครับอ่าช่วยบอก option อย่างนี้ให้ให้เกษตรกรฟังด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับใช่ก็คือจริงๆแล้วเอ่อของเราเนี่ยดีไซน์ได้อย่างที่ผมบอกว่าเนื่องจากเราเป็น customer centric นะครับก็คือเราจะดีไซน์เนี่ยตามลูกค้าเลยว่าเราสามารถดีไซน์เป็นจริงๆเนี่ยใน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 มุมมองในในระบบที่เราเคยทำเราสามารถ control ได้เนี่ยทั่ว แบบเป็นสิบบ่อยี่สิบบ่อก็ได้นะครับแต่ว่าคือมันอาจจะต้องแยกระบบกันในแต่ละบ่อนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ในอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับที่จะสามารถดึงเอ่อศูนย์รวม Data ทั้งอย่างเข้าทุกอย่างเข้ามาด้วยกันครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่ผมบอกว่าผมเราจะเราจะมีเอ่อ ไอตัว แบบสอบถามที่จะสอบถามไปว่าเฮ้ยตรงนี้ในส่วนของเกษตรกรเป็นเกษตรกรขนาดไหนสเกลใหญ่แค่ไหนนะครับแล้วก็มีบ่ออยู่ในมือเท่าไหร่ถ้ามีบ่ออยู่ในมือสิบบ่อยี่สิบบ่อเราก็จะสามารถดีไซน์ ให้ให้ให้ครบตามนั้นได้ครับทำได้ครับครับ เอ่อส่วนใหญ่เราจะใช้ wireless นะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเชื่อมเชื่อมต่อได้ครับ
ขอขอเพิ่มเติมข้อมูลเรื่องการเชื่อมต่อสัญญาณนะครับ ก็คือถ้าเป็น
ครับผมคุณวสันต์เชิญครับครับ
หลัก หลักๆก็เป็นก็เป็น wireless นะครับ แต่ถ้าเกิดสัญญาณไม่ถึงเนี่ย เรายังมีเทคโนโลยีอื่นนะครับ ที่สามารถยิงได้เป็นกิโลนะครับ ที่ที่จะ บิ้วอยู่ในบอร์ดของเราเลยนะครับ หรือถ้าเกิดบอกว่า สัญญาณ บริเวณนั้นไม่ไกลมากอะไรเงี้ยครับ เราอาจจะเป็นลักษณะบอกว่าให้ สามจี สี่จี แล้วไปเจอกันที่คลาวด์ก็ได้ครับ เราสามารถ develop จาก ข้อมูลนะครับ ไปไปไปรวม center กันที่บนบน Cloud Application แล้วก็บนมือถือเนี่ยจะเห็นเหมือนเป็นที่เดียวกันอะไรเงี้ยครับ merge กันข้างบนครับทำได้ครับ
ครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตครับ จากคลัสเตอร์กุ้งกุลาดำนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นหน้าม้าหรือเตรียมกันมานะครับ
ครับผมเชิญครับ
ผมกับจ่าเอกสุเมธคือที่ผมพยายามถามนะครับ
ไม่มีปัญหา
ก็คือเราสนใจนะครับ
ครับผม
แล้วก็เห็นว่าในสามโครงการเนี่ย เรื่อง ดี โอ เนี่ยเซนเซอร์เนี่ยมีคนสนใจน้อยที่สุดนะ เป็นเรื่องไกลตัว นะโซลาร์เซลล์เนี่ยเกษตรกรก็สนใจเยอะ พี อี นี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนรับรู้อยู่แล้ว นั้นตัวนี้ที่ผมพยายามถามทุกๆบริษัทนะครับ ถามย้ำนะครับ เพราะว่า อยากให้เกษตรกรที่จะลงทุนในในโหมดนี้นะครับ เห็นเห็นประโยชน์ของมันนะครับ หลายบริษัทเนี่ย ผมถามคุณวสันต์กับคุณบ๊อบบี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย บริษัท เชสเนี่ยก็จะ ได้นำเสนอว่าสามารถประหยัด สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโมเดลให้เห็นนะครับ ในส่วนของผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยวันนี้ภาระต้นทุนนะครับ กับภาระหนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีจุดที่มีเหตุและผลนะครับ นั้นประเด็นของเรื่องการ ใช้อุปกรณ์เพื่อควบคุม แผนตีน้ำเรื่องออกซิเจนเนี่ยจะมีความสนใจกันอยู่ในปริมาณไม่เยอะนะแต่ผมเองเนี่ยสนใจ <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นจ่าสุเมธเลยแกก็จะถามทุกบริษัทดังนั้นเวลาที่ผมถามนะครับผมจะเน้นย้ำว่าหนึ่งมีประสบการณ์ นะครับ solution ในธุรกิจกุ้งนะครับถ้าไม่มีก็ อยากให้รีบดำเนินการเพราะเราอยากเห็นของจริงนะครับว่ามันประหยัดจริง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันคุ้มค่าคืนทุนหนึ่งปีสองปีนะครับและส่วนส่วนสำคัญนะครับหัวโผบทุกบริษัทนำเข้าหมดเลยถูกไหมครับ หัวโผบเนี่ยที่ผมฟังส่วนใหญ่เราจะนำเข้าทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับครับ
นั้นก็อาจจะจากเยอรมันบ้างจากนู่นจากนี่บ้างก็เป็นเรื่องที่ตอนที่นำเสนอต่อเกษตรกรเนี่ยแต่ละบริษัทก็ไปคุยในของแต่ละบริษัทนะครับแต่ที่ผมฝากก็คือเรื่อง การทำเข้าใจนะครับแล้วก็ข้อจำกัดของหัวโผบ และการบริการหลังการขายตัวนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่ฝากกับทุกบริษัทนะครับที่ผมยกมือขึ้นถามนะตลอดเวลาที่ที่ฟังในส่วนของกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ผมให้ข้อมูลอีกนิดนะครับ ในส่วนของปัจจุบันเนี่ยฟาร์มกุ้งขาวเนี่ย เกษตรกรส่วนใหญ่ เราก็จะใส่ออกซิเจนเนี่ย over ไว้ก่อนนะครับเพราะหนึ่งกุ้งขาวเลี้ยงแน่นโตเร็วนะครับใช้ทุกอย่างเยอะ ส่วนกุ้งตัวดำเนี่ยก็จะเลี้ยงบางกว่านะครับก็อาจจะตีน้ำน้อยกว่าใช้นู่นใช้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยน้อยกว่าฉะนั้น จุดสำคัญเมื่อกี้เนี่ยที่ ถาม บริษัทก่อนหน้านี้ก็ถามไปว่าหนึ่ง หนึ่ง unit สามารถ control ได้กี่บ่อเมื่อกี้ของคุณบ๊อบบี้เนี่ยแจ้งว่าตัวเนี้ย solution ของคุณบ๊อบบี้เนี่ยสามารถจะออกแบบกับ เกษตรกรได้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญหนึ่งที่ที่มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าขีดจำกัด ของระยะทางแต่ละบ่อนะครับเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ที่บอกพื้นที่น้ำเค็มนะครับพื้นที่ฟาร์มกุ้งมันไม่ได้อยู่ในเมืองซะส่วนใหญ่ นะครับนั้นเรื่องสัญญาณต่างๆการการมีตัวรบกวนต่างๆเนี่ยผมฝากเป็นการบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ ด้วยความยินดีนะครับก็ไม่ไม่ได้ติดขัดอะไรครับผมในเรื่องของคำถามแล้วก็เอ่อเรื่องของการไปความประหยัดเนี่ยจริงๆแล้วในปกติเนี่ยเท่าที่เราเห็นเท่าที่เราทำกันมาเนี่ยนะครับเอ่อจริงๆมันประหยัดได้ประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเข็นมากแล้วแต่ว่าก็เป็นตัวเลขที่เราจะต้องเป็นตัวเลขที่เราต้อง challenge ครับว่าเราจะทำได้มากกว่านั้นมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะอันนี้อันนี้เราจะต้องไปวิเคราะห์กันครับแต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า เอ่อวันนี้เป็นโอกาสที่ดีของของของทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมกันในวันนี้นะครับแล้วก็ทำให้เอ่อเป็นโอกาสของเกษตรกรหลายๆท่านด้วยที่ ที่ที่ได้เข้ามามีทางเลือกนะครับได้เข้ามาและเอ่อเข้ามาร่วมโครงการนะครับก็ผมก็ถือว่า เอ่อขอ ก็ขอขอบคุณนะครับจริงๆขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่ได้เข้าร่วมในวันนี้ด้วยเช่นกันครับผมครับมีใครมีคำถามเชิญได้นะครับ
ขอให้ข้อมูลในส่วนของเซ็นเซอร์เพิ่มเติมนะครับ เราใช้ของ Forbes Marshall นะครับ ก็เป็นหัว probe ที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียหรือน้ำที่มีเคมีต่างๆในอุตสาหกรรม แล้วก็ แล้วก็ทาง vendor ก็ได้ confirm มานะครับ ว่าเรื่องน้ำเค็มไม่มีปัญหาครับ ใช้ได้ครับ แล้วก็การ maintenance ก็ง่ายมากด้วยครับ
ครับจริงๆ ครับเอ่อ Frost Marshal เนี่ยเป็นเป็นเป็นมีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการเอ่อเซ็นเซอร์ในการจัดการน้ำนะครับ ซึ่งน้ำน้ำที่ Frost Marshal เจอเป็นน้ำที่ไม่ธรรมดาครับเป็นน้ำที่ เอ่อมีสารต่างๆนานาทั้งทั้งสารเคมีที่เข้มข้นทั้งอะไรต่างๆนานาเยอะมากครับเขาก็เลยดีไซน์มาให้มันทนทานนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้กับทุกสภาพน้ำครับผม อันนี้ครับก็คือเราก็เลยเลือกตัวนี้นะครับเอ่อบริษัทของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าลูกค้าของเรานะครับอยู่ทั่วประเทศเราเลยต้องเลือกของที่ มีคุณภาพ เพราะว่าเราถ้าเกิดว่ามันไม่มีคุณภาพเราตามไป service ไม่ไหวนะครับ เราก็เลยต้อง ต้องเลือกของที่มีคุณภาพหน่อยครับครับเชิญครับเชิญครับ คุณ iPhone
ครับ จะสอบถามหนะครับ
ครับผมเชิญครับเชิญ
เอ่อ ตัวหัวโปรบนี่ครับที่ว่าอืมของย่ออะไรนะมามาเจล
Frost Marshal ครับครับ
Forbes Marshall ครับ
ไอ้ตัวหัวโปรบนี่มันต้องทำความสะอาดบ่อยไหมเพราะว่าอยู่ในบ่อกุ้งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ว่ามันมีแพลงก์ตอนมี ไอ้ คุณภาพน้ำที่มันมีตะกงตะกอนอะไรมากเนี่ยมันจะเป็นเมือกอะไรเนี่ยต้องความความสะอาดบ่อยไหม แล้วถ้าทำความสะอาดบ่อยแล้วหัวตรงที่หัวโปรบเนี่ยมันจะมีสารอะไรที่มันจะหายไปกับการทำความสะอาดไหม
ครับไม่เอ่อ maintenance เดือนเดือนละครั้งเอายกขึ้นมาแล้วก็เช็ดด้วยผ้านุ่มก็พอครับ แล้วเราก็ไม่มีตัวที่สำหรับแบบ ถ้าบางยี่ห้อจะมีตัว cap เปลี่ยนนะครับ ของเราไม่มีครับ ไม่ต้องเลยครับ
ครับ
แล้วก็เราเรา service ด้วยอ่า Forbes Marshall ประเทศไทยด้วยครับเป็นทีม
แล้วก็
support ของ probe โดยเฉพาะครับ
แล้วตัวตัวหัวหัวปวบนี่การรับรับประกันกี่กี่ปีครับตัวหัวหัวปวบเนี่ย
หัว probe หัว probe หนึ่งปีครับ แต่ในในโครงการในให้สองปีเราก็เราก็ทำให้
ผมอยากถามว่ายังเหมือนจะเหมือนเหมือนว่ามีระยะรับประกันของหัวหัวปวบไหม
มีมีรับประกันครับ ในในโครงการเราดูแลให้ทั้งหมดสองปีครับ เพราะฉะนั้นในสองปีนี้
รับประกันให้สองสองสองปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พร้อม onsite เปลี่ยนตัวอ่ามีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ครับ
ครับคือคือคือผมก็ ติดใจตรงเนี้ยถ้าหัวหัวปวบมีคุณภาพล้างเดือนละครั้งนี่ก็โอเคไม่ไม่มีผลกับไอ้ พวกไอ้ตะกอนพวกไอ้ ตะไคร่น้ำมาก่อนอะไรนี่ไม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 ่มีผลใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราเรา
เออตรงนี้เนี่ยเราโทษนะครับแต่ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าเออตรงนี้จริงๆเราสามารถเอา engineering เข้าไปช่วยได้ครับว่าเออเราจะสามารถทำยังไงให้ดึงเฉพาะน้ำขึ้นมาเพื่อ
ครับ อยาก
test นะครับโดยที่ไม่เอาส่วนที่มันเอ่อ ไม่ที่เราไม่ต้องการขึ้นมานะครับแล้วก็เอ่อ หรือว่าเราสามารถที่จะช่วยในการดีไซน์นะครับให้มันเอ่อใช้งานได้นานทนทานมากขึ้นได้ครับครับ ครับผม ท่านอื่นเชิญนะครับมีไม่เอ่ย เชิญครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ครับถ้าหัวโปรบเนี่ย จริงๆแล้วควรจะอยู่ในน้ำตลอดเวลาน้ำในบ่อเลี้ยงนะครับ
ครับ
คือไม่ใช่ว่าดึงดึงน้ำขึ้นมาแล้วมาวัดอยู่ วัดข้างนอก นะครับ
ครับ
เพราะว่าค่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง error ในระหว่างการสูบขึ้นมานะครับ ดังนั้น
ครับ
หัวโปรบในขนาดการวัด real time คือต้องแช่อยู่ในน้ำ
ครับครับ
ครับ
ทราบครับรับทราบครับตรงนี้ครับ
การออกแบบ แบบก็คือบางบางที่เห็นมีการดึงขึ้นมาดึงน้ำขึ้นมาแล้วก็
ครับ
เข้ามาวัดนะครับเห็นเมื่อกี้เห็นทางบริษัทแจ้งว่ามีมีการจะดึงอะไรออกหรือเปล่าหมายถึงว่าดึงอ่ะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นในส่วนของ
คือใน
maintenance เฉยๆครับไม่ไม่
อ๋อ maintenance เฉยๆใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับไม่ไม่ไม่ใช่ส่วนในการใช้งานการใช้งานนี่ก็คือ
ครับ คือใน
ก็คือขึ้นตามตามแอปพลิเคชันเขาเลยครับครับ
ครับกรณีที่เกษตรกรมีการใช้ปูนวัสดุปูนพวกนี้นะครับมันมีผลกระทบต่อหัวโปรบไหมครับไอหัวเซ็นเซอร์ไหมครับ
วัสดุปูนหมายความว่า เป็นตะกันเหรอครับหรือว่า
อ่า อ่าใช่ก็บางครั้งเนี่ยก็เกษตรกรจะมีการเติมปูนลงมาในบ่อเลี้ยงนะครับเพื่อเพิ่มอัลคาไลน์นะครับในระหว่างการเติมปูนเนี่ยก็อาจจะต้องมีคำแนะนำหรือเปล่า
ครับ
นะครับว่าอาจจะต้อง
เอ่อ มีครับมีก็คืออาจจะต้องดูแลในเรื่องของการแต่ว่าจริงๆเราแนะนำให้ให้มีการตรวจเช็คทุกเดือนหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็เราก็จะเห็นว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่าเนื่องจากว่าเอ่อโผของเราค่อนข้างทำความสะอาดง่ายครับครับจริงๆสามารถแช่น้ำกรดเพื่อล้างได้ได้เลยด้วยซ้ำนะครับครับ
ครับเอ๊ะทางบริษัทมีการคล้ายๆกับ warning ไหมครับกรณีที่บริษัทเนี่ย มีการ คือบริษัทสามารถดูการทำงานของเครื่องได้ที่ด้วยได้ด้วยใช่ไหมครับในการมอนิเตอร์
มี alarm ครับมีครับมีครับมีมี
เนี่ยนะ
alarm ครับมีครับตั้งได้
ว่ากรณี เซ็นเซอร์มันมีความผิดปกตินะครับก็บริษัทก็มีการให้บริการในการตรวจครับโทรเข้าไปเตือนหรืออะไรพวกนี้นะครับว่าให้ทำความสะอาดมีไหม
ถูกต้อง ใช่ครับมีครับมีครับมีครับ
ครับ ครับ
option นี้มีอยู่แล้วครับครับ
ครับ โอเคครับ
บางทีเราจะรู้ก่อนลูกค้าด้วยซ้ำว่า ว่ามีปัญหาครับ
จากจากที่คุณบ๊อบบี้โชว์ในสไลด์ครับ เราจะมี alarm สองส่วนนะครับ ก็คือ alarm ที่ตัวเกษตรกรนะครับสองส่วนก็คือใน ไลน์ แอปพลิเคชัน แล้วก็บนแอปพลิเคชันที่ ที่ที่เรา develop ให้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งเราจะมีตัว dashboard นะครับ คือ เราจะเห็นเกษตรกรทั้งหมดเลยครับว่าจากขึงออกมาเป็นแผนที่ออกมาเลย แล้วเห็นเป็นจุดๆเลยว่าตอนนี้อุปกรณ์เรา on อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ เราจะเราจะมีหน้า dashboard นั้นด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณวสาร
ครับ สอบถามต่อเนื่องนิดนึงครับ อ่าถ้า
ครับเชิญครับ
ครับชุด control สามารถทำได้สมมุติว่าเราตั้งตัวเลขกลมๆนะครับ อ่าในมูลค่าเท่ากันสมมุติว่าอยู่ที่ประมาณสักแสนห้านะครับ ประมาณแสนห้าเนี่ยอ่าแต่ละบริษัทเนี่ยสามารถทำชุด control ตัวนี้ไป control บ่อเลี้ยงได้จำนวนสามถึงสี่บ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ใครที่ทำได้มากกว่ากันได้งบประมาณหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันจะเป็นตัวชี้วัดให้กับเกษตรกรเป็นเป็นตัวเลือกได้ดีเลยนะครับ ไม่ทราบว่าของคุณบ๊อบบี้เนี่ยมันมันสามารถทำได้ได้อย่างนั้นได้ไหมครับ ก็คือตั้งตัวเลข
ก็เป็น
กรมประมงเลยฮะว่าเนี่ยเรามีงบให้ทำตรงเนี้ย แค่นี้แต่คุณไปทำ option เสริมได้มากกว่านี้ แล้วก็ได้ได้จำนวนมากขึ้นด้วยกว่ากว่ากว่าบริษัทอื่นอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปได้ครับแต่อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่า
พอเป็นได้
option ไหนบ้างที่เหมาะสมแล้วก็แล้วก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ก็ต้องต้องดูตรงนั้นว่า เอ่ออย่างที่ผมบอกว่าเราอาจจะต้องมี questionnaire แล้วก็ต้องศึกษากันนิดนึงเราเป็นอ่า based on customer centric นะครับก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยอ่า มุ่งเน้นมาทางนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะดีไซน์ให้มันไปทางนั้นได้อะไรเงี้ยครับครับเป็นไปได้ครับครับ
แชร์แชร์ในส่วนของที่ที่ทำมานะครับ ก็คือว่าตัว M-Box ของเราที่เราออกแบบเองนะครับ ก็คือ
ครับ
มันจะมีหลาย ๆ โมเดลนะครับ โดยโดยตอบคำถาม ในส่วนของว่าชุด control จะได้เท่าไหร่เนี่ย คือมันมันยืดหยุ่นได้หมดเลยตามตามที่เกษตรกรมีมีมีจุดอยู่ แล้วมันก็จะเป็นเพียงแค่อุปกรณ์เล็ก ๆ นะครับ ที่จะไปติดตั้ง ตามเบรกเกอร์ที่เดิมที่มีอยู่นะครับ จะสามารถ manual ได้จากตรงหน้างานก็ได้นะครับ หรือผ่านมือถือได้ แล้วก็ มันจะส่งค่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น wireless หรือเทคโนโลยีที่ผมว่ามันสามารถยิงได้เป็นกิโลเนี่ย ก็ก็วิ่งกลับมาที่ center นะครับ หรือยิงตรงไปที่ cloud โดยตรง แล้วก็ไปเห็น status บนบน cloud ครับ แล้วถ้าเกิดบอกว่า เอ้ยทำไมพูดถึง cloud ตลอด แล้วถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหายไปล่ะจะเป็นยังไงนะครับ เราก็จะให้มันนะครับคุยกับตัว อ่า M-Box ตัว main หลักครับที่อยู่ที่อยู่ที่บ่อนะครับ สามารถสั่งการได้ปกติโดยโดยโดยที่เป็นค่าที่เราตั้งค่าไว้อัตโนมัตินะครับ แล้วหลังจากที่ระบบอินเทอร์เน็ตกลับมาเชื่อมต่อได้เนี่ย ข้อมูลนะครับจะจะถูกเก็บไว้ที่ตัวตัว main M-Box ที่บ่อก่อนนะครับ แล้วก็ส่งขึ้น cloud นะครับ เพราะฉะนั้นบนมือถือเนี่ย กราฟมันจะไม่ขาดนะครับ กราฟจะมาต่อข้อมูลให้นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเออ สถิติมันกลับมาปกติเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับครับท่านอื่นเชิญนะครับมีใครมีคำถาม
ผมมีเกษตรกรหรือว่าผู้เข้าร่วมประชุมท่านใด มีคำถามสอบถามทาง บริษัทไหมครับผมสามารถสอบถามได้นะครับผม ครับผม ถ้าเกิดว่านะครับผม ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับผมหรือว่าเกษตรกรนะครับผมมีประเด็นสงสัยนะครับผมเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็บริการนะครับผมก็สามารถติดต่อทางบริษัทไมตี้ไปได้นะครับผมโดยตรงนะครับหรือว่าจะฝากคำถามให้กับทางฝ่ายเลขานะครับผมเพื่อ สอบถามไปทางบริษัทนะครับผมได้นะครับผมฝ่ายเลขายินดีนะครับผม ครับผม
ก็ขอขอบคุณทีมงานมากๆจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ